เต้นเต้น นี่วันนี้เรามีพัสดุมาส่งนะคะ เบื้องเรียบก็คือสิเป็นไม้นะคะที่ส่งไป เขาคลินิกความงาม <laughs> ไม่กับเขาคลินิกเลยค่ะพี่น้อง เขาห่อมาสวยมากทุกคน ดูสิ เหมือนกล่องของขวัญเลย เราจะ เบิ่งกันนะคะว่า ตรงไหนเนาะตัดรถเนาะ
ตัดตัวเลย ตัดก็ยังไม่อยากขาดเลย
โอ้ กรรไกรก็ได้
เข้าไปลึก
อันดีๆคือจังนี้อีกหลาย นี่ มันไหม้บ่ล่ะ มันสิเป็นงูซะละเนาะ
ๆ สาวแต่
แม่น มันงูดอก
มันมีสั่นสองอีก
เออ
มันมีสั่นสอง
มันต้องแบบทะนุถนอมเป็นพิเศษนะคะ กันกระแทกด้วย ฮ่าแม่นอีหลี เห็นบ่มีกันกระแทกด้วย นี่
อ๋อ
Thank you ใครว่า มันบ่เข้านะ ปกติ โอ้ แล้วติดดีดีมีรูปหัวใจบ่
แต่ละสั่นแต่ละสั่น
เออ ก็ทำดีนะ ก็เป็นกล่องไมค์ของเรานี่แหละ เราเอาไป ส่งไปให้ทางร้านเพิ่นเฮ็ดนะคะ เนาะ ร้านเขา รับทำ ไม่รู้ว่าทางไหน ว้าว ว้าว คน ยังไง ไมค์ของเรา กุ้งสุภาพร มึงติล่ะสีสันพี่น้องเบิ่งติล่ะอันนี้ก็คือสีเฮาอยากได้เลยค่ะ สีฟ้าแล้วก็จะมีม่วงชมพูปน นี่ก็เป็นชื่อค่ะ กุ้งสุภาพรภาษาอังกฤษนะคะ เป็นตัวเขียน
ไว้ไร
นี่ กุ้งสุภาพรค่ะ เป็นสีฟ้าคริสตัล ฟ้าม่วงชมพู นะคะ ขอบคุณ ร้านอะไรนะ ร้าน เขาที่เขาอยู่ที่นครนายกหรือเปล่า นครนายกนะคะ เนาะ กับคุณ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก <laughs> คุณอุ๋มบ่เนี่ย เออ ละ เออ อ่านของเพิ่นบ่ออกปานใดนะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง อันนี้ข่อยถอดออกไว้ พอดี ถอดออกไว้ ซักนะคะ มันจะแบบว่า มันสกปรก มันอันนี้ มันกันน้ำลาย แล้วก็กันอันนี้ไว้พร้อม กันบ่อยนะคะ บ่ให้มันชื้น นี่ ว้าว <laughs> สวยอ่ะ นี่ จากไมค์เก่าๆ กลายเป็นไมค์แบบว่ามือโปรเฟชชั่นแนลนะคะ เพราะว่าไมค์เป็นสิ่งที่เราต้องจับเป็นอาวุธเด้ หมอลำหรือว่าศิลปินนักร้องเนี่ย ไมค์ก็คืออาวุธค่ะ นี่ นี่ค่ะ ฤดูกาลนี้เราได้ไมค์ค่ะ ไมค์ใหม่ค่ะ ทุกคน